กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวดวงคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้สาวดวงก็พาน้องธงมาหลิ้นแคมป์ของเนาะ โดยเฮาไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยเนาะ โดยเฮาก็สิเข้าไปหาน้องธงกันเลยเนาะ เฮาก็ยังสิไปทางหนาว สบายดี FC
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เฮาสิไปไส
มื้อนี้สิมาเลาะแคมป์ของเนาะบ่แม่นว่าบ่เคยมาเด้อแต่ว่าบ่เคยบ่ได้มาแต่โดนแล้วนะ
เคยมาหลิ้นบ่ยามมื้อแลงแบบนี้
อยากมาเบิ่งว่ามันแบบเปลี่ยนแปลงจั่งใดแหน่เนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้มาโดนแล้วก็อยากมาเบิ่งเนาะ
โดยเฮาไป
ส่วนหลายก็มาช่วง เป็นบุญช่วงเฮือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่บ่เคยมาแบบนี้จักเทื่อเนาะ
แม่นก็บ่เคยมาแบบบ่มีงานบ่มีหยัง
โดย
เคยมาแต่แบบมีงานบุญแล้วมันแบบคนหลายอะนะมันก็เห็นบ่อันนั้นปานใด
ไปเฮาไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยเนาะแคมทาง โดยไปเลย
บ่แม่นมงที่ความไทยลาวเนาะ
อันนี้เดิ่นหญ้าเนาะเพิ่นกำลังสร้าง เฮาไปเบิ่งบรรยากาศรอบแลงกันเนาะ ค่ำจะหน่อยคนก็สิหลายแถวนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นออกมาย่างแอบกำลังกาย ออกมาเล่นกีฬาแถวเดิ่นหญ้านี่เนาะ
เจ้าก็สิลองเบิ่งบ่
ลองหยัง
ลองแอบกำลังกาย
โอ้ยบ่ไหวบ่เคยจักเทื่อ ขี่ไฟฟ้าอะไร อันนี้ก็ร้านขายเครื่อง
ดอกไม้ดองนี่ต้องครบ
บรรยากาศยามแลงก็งามงาม ทางนี้ฝนบ่ตกทางอันแถวน้องธงอยู่บางทีนี่ฝนตกแห้งๆเนาะ ถ้ามาทางนี้บ่มีฝนเลย
ฝนตกบ่ทั่วฟ้า
ฝนตกบ่ทั่วฟ้าบ่ มื้อนี้ก็น้องธงก็ขับรถให้เฮาคือเก่า <laughs> เฮาก็มาสองคนคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็เฮาบ่ได้ชวนน้องลาตรีมานำ เพิ่นก็คาเวียก
น้องลาตีก็บ่มาดอก
<laughs> ใครอยากมาถ่ายรูปก็มาได้เนาะแถวนี้
นี่เนาะ แคมป์ของ
แคมป์คลองสะหวันนะเขต
ทางนั้นก็ทางไทยเป็น
ทางนากะมุกดาหารเนาะภาคนะ
มุกดาหาร
โดย
บ่แม่นอีสานบ่
อีสาน ร้านอาหารก็หลายแถว
ร้านอาหารก็ขึ้นตามน้ำเลยเนาะ
ขึ้นตา
น้ำลงก็ลงน้ำ
อันนี้ก็ทางลงร้านอาหารเนาะ
โอ้ก็คนก็พอมีอยู่ในล่ะ
<laughs>
พอมีอยู่คน ก็มีบ่ค่อยอันนั้นปานใด ไปนั่งเล่นนั่ง
ไปทางหน้าคนแห่งสิหลายเพิ่นขายเครื่องหลายเนาะทางนั้นเนาะ ทางนี้คนบ่หลายปานใด อันนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟ ใครอยากกินก็มากินได้มาซิมได้เนาะ นี่ก็สิเป็นบ่อนบูชงบูชาเนาะ อ๋อไม่เอสัก หกตาลก็ได้หลาย เฮาไปจอดรถทางหน้าเมื่อแล้วเฮาจังย่างมาพี่ อันนี้ก็สิเป็นพญานาคเนาะเพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วบางใดนี่ ได้ปีหนึ่งแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วค่ะ
งามเนาะประเทศเนาะ
มาบูชมบูชาได้ เพราะว่าตอนกลางเว้นเพิ่นสิขายขันหมักเบง
จอดไว้ใช่เลยรถ
ผู้ไปผากอยู่ผู้บอลเด็กน้อยลิ้นผู้เด้ นี่อันนี้ก็บอลลิ้น มีทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้ไปผู้ไกลทาด่านไป นี่ก็ห้านขายเครื่อง
รถเต็มอยู่
โอ้โหบอลผากรถจักรมีอยู่ทางหน้า
รถก็หลายอยู่เลยเนาะ
พุ่นพุ่น เขาเปิดแล้ววะ
นี่มันสันกุ้ง
ไป ขี่ไปพวก เขายังบ่เปิดบ่จอดรถจักร
เพิ่นยังบ่ให้ผากติ
แต่เก่าจอดในนี้บ่พาห้องกลับไปหรอกทางนั้นในกห้านสัตว์หมักบุ้งเนาะ น้องธงเพิ่นว่าอยากลองมาสัตว์หมักบุ้งเบิ่งเด้เพิ่นว่า มันยังเว้นอยู่เขายังบ่ได้มาเปิดห้าง สิพาหลอดแถวนี้ จอดในนี่ก็ได้ ขึ้นแถวนี้ มีแต่ห้านหมักบุ้งเนาะ ห้านอื่นยังบ่เปิด พอมันยังเว้นเอาคือบ่หาบ่อนจอดแหละใกล้แหละเธอ
เอาก็ไปรอเบิ่งก่อน
เอาก็จอดขี่ขึ้นนี่เลยข่อยสิหลอกลงเบิ่ง
จอดไว้แถวนี้ก็ได้เชย
นี่ขี่ขึ้นนี่ ขี่ขึ้นก็ได้
ขี่ขึ้นได้บ่
จะขี่ขึ้นคนเดียวข่อยสิลง
ลง
ก็เจ้าก็ยังขี่ขึ้นต่ำๆน้องธงก็ขี่รถขึ้นระวังนะ บรรยากาศยามแลง คนก็ยังบ่หลายอ้าวธง
รอดิ
ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ค่ำจังหน่อยแห้งสิม่วน คนก็หลายห้านก็เปิดหลายนะ อันนี้ มีแต่ห้านหมักปุ้งห้านเขาก็ยังบ่เปิด <laughs> 3 โมงแลง
เฮ็ดจังได๋ได้
เฮาก็บ่ได้พาอานนท์มานำเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ฝนตกเฮาก็บ่ได้พาเพิ่นมา
มันเป็นอะไรนะ
เครื่องแอบกำลังกายเฮ็ดลองเบิ่งดูจะเฮ็ดเป็นบ่โอ้ยเกือบล้ม
เขาแอบไปจังได๋เลยนี่
บ่ฮู้แล้วสาวดวงก็บ่เคยลิ้น <laughs>
เขาเฮ็ดจังได๋ล่ะ เขาเฮ็ดจังได๋
พี่มาลิ้นตัวพี่ นี่ ยืน
อันนี้โอ้ยแล่นมันบ่คือ
เอาก็ยืนเหยียบ
อันนี้นะ
เบิ่งน้องธงสิแอบกำลังกายให้เบิ่งว่าเพิ่นสิลิ้นเป็นบ่หรือบ่
โอ้มันเป็นแบบนี้นะเฮานั่งนี่แล้วก็
อ่ะก็ลองมือจักกะนางมือจักกะจับ ลดหุ่นว่ะ
เอาตีนชันเลย
<laughs> ลองเบิ่งดูดันดัน <laughs> ไหวบ่ บ่ไหวเลยไปหลินนั้นไหม อันนี้เด็ดหลินอะไร
อันนี้ก็เอาตีนแหลนเนาะคือกัน
จับแล้วนะบ่ ลองเบิ่งดู
เอาได้ตัวนี้อ่ะ โอ้ในเรื่องวะ แอบกำลังกายเอา
อันนี้ได้ผลิตอะไรอันนี้นะ มันก็สิมี เครื่องลิ่นหลายๆอย่างเนาะทั้งของเด็กน้อยแล้วกับผู้ใหญ่เนาะอยู่นี่
เครื่องแอบกำลังกายบนเครื่องนี้เนาะ
อันนี้สิเป็นเครื่องแอบกำลังกายของผู้ใหญ่เนาะอยู่พุ่นสิเป็นของเด็กน้อยเนาะเครื่องเล่นเด็กน้อยโดย จะใส่แล้วหรอข้อรถจักรนะ บ่
บอกแล้ว
ขำแล้วก็เด็กน้อยเริ่มมาเนาะบัดนี้ขำแล้ว เพิ่นก็สิเริ่มมาย่างหลินเลาะหลิน แคมป์ของสวรรณเขตแน่นี่แหละเพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วเนาะหาก็เฮ็ดแล้วปีกายนี่ โดย ก็บอกให้ขี่รถลงมา ขี่ไปพุ่นเลย
ลงทางไหนพูดเขาไปลงทาง
เฮาก็สิย่างท่าน้องธงเนาะเพิ่นก็สิไปเอารถลงมาพี่ เฮาก็สิย่างเลาะท่าเพิ่น คนกำลังหลั่งมาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอัน บ่อนหลินเด็กน้อยเนาะ โดย ก็สิมีทั้งสไลเดอร์มีทั้งม้าหมุนมีทั้งรถไฟเนาะของเด็กน้อยหลินเนาะ โดย สาวดวงพาน้องอนนท์มาหลินกับสิมาหลินแถวนี้เนาะสาวดวงกับสิพามาหลินบอลเครื่องหลินเด็กน้อย ตอนนี้น้องธงเพิ่นก็กำลังเอารถลงมา เฮาก็สิขี่รถนำน้องธงไปเลาะเนาะบัดนี้เนาะ ขี่รถไปเลยบ่
ขี่รถรอปะ
ขี่ แม่นขี่รถเลาะ ເຮົາກໍຊິຂີ່ລົດໄປເລາະເລີຍ ຄ່ອຍຂີ່ເດີ້ ໄປເລີຍ. ນີ້ກໍຊິເປັນລົດໄຟເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນເນາະ ແລ້ວກໍຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ມີຫຼາຍຢ່າງເນາະ ເພິ່ນຂາຍແຖວນີ້ກະ. ມ່ວນຢູ່ບໍ່ນ້ອງທົງ? ຄັນແບບຮ້ານແຖວນີ້ເປີດໝົດນະ ຄັກເດ້. ອັນນີ້ມັນຍັງເວັນແລ້ວ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ມາເປີດ. ເອົາໄວ້ໄປເລາະກັນ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນທ່າດ່ານເກົ່າເນາະ ແຕ່ກີ້ເນາະ ໃຜມາທາງເຮືອກະມາຂຶ້ນດ່ານໂຕນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດ່ານຄົນເຂົ້າເມືອງເນາະ ກວດກາຄົນເຂົ້າເມືອງດ່ານ. ມານັ່ງຫຼິ້ນກະຫຼາຍຫຼາຍ. ຂີ່ເຂົ້າທາງນີ້ ຂີ່ເຂົ້າທາງນີ້. ຈອດນີ້ບໍ່? ນີ້ກໍພະຍານາກເນາະ. ນ້ອງທົງຊິເຢັນ ຊິຫຍັງນ້ອງທົງ? <laughs> ນ້ອງທົງບໍ່ຖ່າຍຮູບບໍ່? ບ່ອນຫຼິ້ນເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ. ໂງ່ກັບບໍ່?
ມີເທົ່ານີ້ຫວາ?
ມີເທົ່ານີ້ ກັບເດີ່ນຫຍ້າໂຕເຮົາກາຍມາກີ້ນີ້ເດ້. ເຮົາກໍຊິໂງ່ກັບເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ເພິ່ນ ມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາຂາຍຂັນໝາກເບັງເນາະ ມື້ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນຊິມາຂາຍຂັນໝາກເບັງເນາະ ແຖວນີ້. ໃຜຢາກບູຊົມບູຊາກະມາບູໄດ້ເນາະ ຂໍໂຊກຂໍລາບກໍມາຂໍນຳເພິ່ນໄດ້ເນາະ. ມີບ່ອນຖ່າຍຮູບ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນເຮືອເນາະ ເຮືອໂດຍສານແຕ່ກີ້. ເວລາຄົນມາແຕ່ໄທເພິ່ນກໍຊິຂີ່ເຮືອອັນນີ້ມາເນາະ ຖ້າມາທາງເຮືອ ຖ້າມາທາງລົດກໍຊິໄປທາງຂົວມິດຕະພາບໄທລາວເນາະ. ໂດຍ ນ້ອງທົງເຄີຍຂີ່ເຮືອຢູ່ບໍ່? ຂີ່ເຮືອ?
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍບໍ່?
ເຄີຍແຕ່ຂີ່ເຮືອພາຍຢູ່ ແຕ່ອັນນີ້ບໍ່ເຄີຍດອກ.
ສາວດວງແຮງບໍ່ເຄີຍແຫຼະ ສາວດວງນີ້ ແມ້ແຕ່ໄປມຸກສາວດວງກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ.
มันยามผู้ส่งเฮือเพิ่นส่วงกับเพิ่นสิส่วงอยู่พี่แหละ พี่กายนี่เพิ่นก็ส่วงอยู่พี่เนาะ โดยนี่ขึ้นทางพี่ ไปเข้าทางหน้ากับทางหน้านะก็ได้
รอทางนี้แหละ
นี่ฮะสิหลอกขึ้นทาง ขึ้นไปเลยจะสิไปสั่นมาพุ่งบอก
ไปลองเบิ่ง เดี๋ยวสิจบแล้ว
ไปเบิ่งเนาะ น้องธงสีสัตว์มาพุ่งเนาะ โดย พี่ ท่านมาพุ่งอยู่พี่
ทางอื่นบ่มี
เลยบ่มีทางน่ะ มีแต่แถวนี่ จะสีสันห่านได้จะเลือกเอา
สายไปใช้
แล้วแต่ห่านทางหนาผมก็ได้ห่านทางหนาไปที่มันพุ่งลาย
งานได้ก็ได้เนาะ สต็อปไหมเพลง
นี่เด้ โดยบัดนี้ น้องธงกับสีสัตว์มักพุ่งเนาะโดยไปเบิ่งกันเลยเนาะบัดนี้ เมื่อกี้เนี่ยทางน้องธงอัน ใส่มักพุ่งสาวดวงกับบไดถ่ายเนาะเพราะว่า เพิ่นเปิดเพลงอันแลทางอันนี้มันสิปิด ลิขสิทธิ์เนาะโดยหาสิพาน้องธงเลาะอันนี้เบิ่งเนาะแต่ว่าห้านเพิ่นยังบ่ได้เปิดแต่ว่า
ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์
สิพาเพิ่นเลาะเบิ่งเนาะ
จอดนี่ก็ได้ที่
โดย จอดนี่ก็ได้แล้วว่า สิพาน้องธงเลาะ เข้าทางในเบิ่งเนาะ ห้านเพิ่นก็ยังบ่ได้มาเปิดเพราะว่ามันยังเว้นอยู่ ถ้าค่ำกว่านี้จักหน่อยแห้งม่วนเพิ่นก็สิเปิดห้านหลายเนาะคนก็สิหลาย เพิ่นก็สิมาซื้อ ของอยู่ของกินอีหยังหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ทางน้องธงก็ย่างไปก่อนเลย นั่งอยู่นี่ดูล่ะนั่งอยู่นี่ไปนั่งอยู่นะวันลาวเจริญนะ <laughs> ภาพมันก็สีสั่นๆแน่เนาะเพราะว่าสะร่วงก็ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเนาะเอามือจับเอา ทางสะดวงก็สิถ่ายรูปให้น้องธงเนาะ โดยบัดนี้เขาก็ถ่ายรูปให้น้องธงแล้วแหละเนาะบัดนี้เนาะ
ชื่อนั่งกินกัน
นั้น
ไปเด้อ
โอเคจะไปซื้อก่อนไปถ่ายวิว เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่เนาะอันนี้ก็หากันแล้วเพิ่นเฮ็ดใหม่ทางแคมป์ของสวรรค์เฮาก็ โดย ก็งามก็ยังอยู่เพิ่นเฮ็ดใหม่ก็ น้องธงเพิ่นก็ ไปซื้ออันหยัง ปิ้งปลาหมึกบอกอีหยัง ซื้อหยังน้องธง บัดนี้เฮาก็สิตัดคลิปมาพี่น้องเมื่อกี้นี่เฮาบ่ได้ถ่ายน้องธงเนาะตอนเพิ่นซื้อเนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงแล้วเฮาก็บ่ได้ถ่ายเพิ่นแหละบัดนี้เฮาซื้อมาแล้วเฮาก็สิถามเพิ่นว่าเพิ่นซื้อหยังเพิ่นได้หยังเนาะ น้องธง จะซื้อหยัง
จักไปยังบ่ฮู้เนาะลองซิมเบิ่งซื้อซิมเบิ่งเนาะ
แม่นบ่
มารอ
แต่จักอย่าง
แค่ 2 นาที กินเนาะบ่เบื่อบ่วะ
<laughs> เคยกินอยู่บ่
บ่เคยกินจักเทื่อ
บ่เคย
บ่เคยกินไหน
โดย
ลองซื้อซิมเบิ่ง
เพิ่นว่าลองซื้อซีมเบิ่งเนาะเพิ่นก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะ สาวดวงก็บ่เคยคือกันแหละสาวดวงก็สิซีมเบิ่งน้ำน้องธงนี่แหละ โดยบัดนี้เฮาก็ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกล่าวคำว่าสบายดี